โอ้ เสียง
อันนี้ยังอ่อนไปนิดหนึ่ง
อ่อนอยู่ใช่ไหมคะ
ครับคือบางครั้งเราดูสีอย่างเดียวมันจะหลอก ต้องดูผิวมันย่นย่นนิดหนึ่งแล้วก็ขรุขระขรุขระนิดหนึ่งแล้ว ถ้าให้แน่ใจนี่ต้อง ดีดฟังเสียงกับผมนะ เคาะเคาะดูหน่อยมันก็จะ อย่างเงี้ยพอได้ละ <laughs> คือถ้าเราเก็บอ่อนไปเนี่ยถามว่าทานได้ไม่ได้แต่มันจะติดฝาดนิดหนึ่ง หงเป่าสือกับเฟื่อนหงหมี่
วาฟเฟิลหงหมี่
โซนนี้จะเป็นหงเป่าสือเนี่ยสังเกตจากใบเขาจะใหญ่แล้วก็หนาปลายเขาจะมน
อ๋อ ค่ะ
ครับ ตัวอื่นผมไม่รู้นะแต่ผมว่าหงเป่าสือนี่ก็สุดยอดละเรื่องของรสชาติเนี่ย
อืม โอ้สวย
อัน
สวยมากลูกนี้แบบ
นี้พอดีเลยอันนี้พอดีเลยเนี่ย
อืม
เสียงกรอบมาเลย